พามาจุดชมวิวตรงนี้ค่ะเพื่อนตอนที่เขาเพิ่งสร้างใช่ไหม นี่ค่ะจุดชมวิวตรงนี้นะ ที่มองเห็นทุ่งนา แต่ตอนนี้ เราไปดูกันว่า สภาพเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ มุมนี้เลย นี่ค่ะ โอ้โห เกี่ยวไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีเหลืออยู่หนึ่งผืนที่เป็นสีเหลืองๆแล้วนะคะ ที่ยังไม่เกี่ยว กำลังเกี่ยวไม่ใช่ยังไม่เกี่ยว มีรถ เกี่ยวข้าวอยู่ ที่เหลือเขาก็ เกี่ยวกันหมดแล้วเนาะ ที่เห็นทุ่งขาวๆสลับเหลืองตรงนู้นก็จะเป็นโซบะนะคะ นี่ขาวๆสลับเหลือง เหลืองๆก็คือข้าว สีขาวก็คือโซบะนะคะ ก็จะมี วันนี้วันอาทิตย์เนาะคนก็จะว่างเยอะมาเกี่ยวข้าว ส่วนมากเขาก็จะทำงานด้วยทำงานประจำด้วยแล้วก็ ทำนาในช่วงเสาร์อาทิตย์นะ ถ้าไม่ใช่ผู้เกษียณอายุนะ เกษียณอายุก็ 65 ปีค่ะ บางคนก็ไม่ยอมเกษียณนะคะ65แล้วก็ ต่อไปอีกได้นะคะ จนกว่าจะถึง 70 ค่ะ ก็ ทำงานกันไป แล้วแต่เขาก็จะต่อปีต่อปีนะ แล้วแต่บริษัทค่ะ ถ้าแบบว่าเขาไม่ได้ จ้างต่อก็ต้องออกนะคะ พามาชมบรรยากาศ ชนบทบ้างนะคะ ไม่ได้ค่อยพาชมเลยค่ะ เพราะว่า ว่างเฉพาะช่วง เสาร์อาทิตย์นะคะ อันนี้เป็นโซบะค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนไปดูใกล้ๆเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็คือดอกโซบะนะคะ ก็จะเอาเม็ดเนี่ยไปทำแป้งค่ะ ทำแป้ง อันนี้ก็เป็นแบบเส้นของญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเป็นทาง ยูเครนหรืออะไรเขาจะเป็นข้าวสาลีทางเยอรมันใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้ ที่ญี่ปุ่นเขาจะมีทุ่ง เนี่ยค่ะ โซบะเนี่ยค่ะ ข้าวสาลีเขาก็ปลูกนะคะ แต่ว่าปลูกทางฮอกไกโดอะไรทางโน้นนะคะ ที่นีงะตะนี่ก็จะปลูกโซบะเนี่ยค่ะ ทุ่งโซบะนะคะ ที่จอดรถน่ารักเชียร์ เนี่ยค่ะ อันนี้ที่ญี่ปุ่นเขาก็ทำแบบ ถ้าเป็นตัว P P ก็คือจอดรถนะคะ อันนี้มันเขามีรูปรถให้ก็เข้าใจตรงกันเนาะ อันนี้อ่านไม่ออกช่างมันเนาะ <laughs> นี่ก็ P ก็ park นะคะ parking parking ก็คือภาษาอังกฤษเนาะที่แปลว่าที่จอดรถอะนะ ที่จอดรถนี่นะคะเดี๋ยวเราพาไปดู อันนี้สักหน่อย อันนี้ก็จะเป็นความเชื่อนะคะ โอ้ เป็นพระ เป็นพระนะคะ นี่ค่ะ พระนะ พระค่ะ อ๋อ ลุงบอกว่าตรงนี้เป็นที่เผา กรรม ทำพิธีกรรมทางด้าน เวลาคนเสียชีวิตอะนะ นี่ค่ะ นี่เป็นพระนะคะ เป็นรูปปั้นพระแน่นอนเลย เพราะว่าถ้าเป็นในด้านของพิธีกรรมก็จะใช้ทางศาสนาพุทธนะคะ ศาสนาพุทธก็มีหลายนิกายนะที่นี่ไม่ใช่ว่ามีนิกายเซนอย่างเดียวนะคะ นิกายเซนนิกายอะไรเยอะแยะไปหมดนะคะเขาอิสระนะคะที่นี่อิสระนะคะ เป็นอิสระในการเลือกที่จะนับถือค่ะ เขาก็เลยไม่กำกับนะคะว่า ศาสนาอะไรอย่างเงี้ยไม่กำกับว่าประเทศญี่ปุ่นนับถือศาสนาอะไรเงี้ยไม่กำกับค่ะ เพราะว่ามันเป็นความอิสระในการนับถือของคนน่ะเนาะ ก็เลยอย่างชินโตนี่ไม่ใช่ศาสนาพุทธนะคะ เป็นความเชื่อในด้านของเทพเจ้า พระอาทิตย์เทพเจ้า 80,000 ล้านองค์อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนศาสนาพุทธก็เข้ามาทีหลังค่ะ ชินโตนี่เป็นความเชื่อแบบดั้งเดิมของญี่ปุ่นนะคะ เกี่ยวกับพระอาทิตย์เกี่ยวกับ องค์จักรพรรดิที่เป็นลูกพระอาทิตย์อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นสมมุติเทพอะไรประมาณนี้นะ ส่วนศาสนาพุทธที่จะมาทีหลังค่ะ มาทีหลังเนาะ แล้วก็มาจากจีนนั่นแหละ เป็นแบบสายของ ปรมาจารย์ตักมอนะคะปรมาจารย์ตักมอ ก็คือไม่ได้มาจากพระพุทธเจ้าโดยตรงแบบทางบ้านเรานะ ก็คือมาจากนักเรียนของพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ย คือมาจากสายของพุทธนั่นแหละ แต่เป็นนักเรียน เป็นแบบสายลำดับต่อมาอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นปรมาจารย์ตักมอนะคะ ก็คือดารุมะ ดารุมะก็คือปรมาจารย์ตักมอนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เป็นการนับถือ เป็นการไม่เป็นพุทธที่แบบว่าคือไม่ได้มาจากอะไรนะ เป็นเล่มๆแบบเราอ่านแบบนั้นนะไม่ใช่ไม่ได้เน้นพิธีกรรมค่ะ นะ ก็ต้องไปศึกษาเอาเองการก็รู้ไม่มากนะอธิบายไม่เป็นนะคะ พอจะรู้ค่ะ ส่วนการนับถือ แบบอื่นก็มีนะ นับถือแบบ อะไรอ่ะนับถือฟูจิซังอะไรเงี้ย นับถือ ก็จะมีนะตอนที่การมาใหม่ๆนะ ตอนที่การมาใหม่ๆเลยมีโอ้โหมีสารพัดลัทธิเลยนะคะจากศาสนาคริสต์ก็จะมีหลายลัทธิเลยเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นอิสระมากแล้วแต่คุณจะนับถือนะก็จะมี เพื่อนๆเคยดูข่าวที่ไอ้นั่นไหม ข่าวที่เขาฆ่าที่ นายก อดีตนายกรัฐมนตรีนะที่อาเบะชินโซอาเบะนะคะที่ถูกลอบสังหารใช่ไหม อันนั้นคนที่สังหารแม่เขาก็จะ เหมือนไปติด ลัทธิหนึ่งนะที่มาจาก ประเทศข้างเคียงนี่แหละฮะ ก็เขาก็เลย โกรธไม่รู้ว่าอาเบะสั่งไปเกี่ยวพันยังไงอันนั้นการไม่ได้รู้ลึกซึ้งนะแต่อันนี้ก็คือตัวอย่างของ หนึ่งในลัทธินะคะ แล้วก็จะมีลัทธิความเชื่อของ20 ปีที่แล้วใช่ไหมที่โอมชินเรียวอะนะ ที่เขาฆ่าคนไปโอ้โห ใช้แก๊สนะ ฆ่าคนในรถไฟใต้ดินอะนะอันนั้นก็ลัทธิของโอมชินเรียวอันนั้นก็คือ ทำให้คนเชื่อแล้วก็เอาเงินไป ให้เขาอะนะ เชื่อแล้วก็เอาเงินไปให้เขาก็เหมือนสไตล์ นั้นแหละค่ะสไตล์หลอกเอาเงินนะการว่า ก็ถามว่าคนนะเวลาคนที่มีจิตใจที่ไม่มีที่พึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะเชื่ออาจจะเชื่อง่ายนะ เพราะฉะนั้นการหาที่พึ่งทางใจเนี่ยก็สำคัญนะเพื่อน ไม่ใช่ว่า ไม่มีศาสนานะเขามีความเชื่อ บางคนเขาก็เข้มแข็งพอที่จะเชื่อตัวเองอะไรประมาณนี้นะก็คือเขา จิตใจเข้มแข็งอะคนที่เข้มแข็งก็จะแบบเชื่อตัวเองเชื่ออะไรอะไรประมาณนี้แต่เวลาสังเกตที่บางทีเราก็อย่างตัวเราเองเนี่ยบางทีก็เชื่อตัวเองนะแต่เวลามีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็จะเข้าหาความเชื่อ <laughs> นะเวลาจิตใจเราอ่อนไหวแล้วก็นะ ไม่รู้คนอื่นก็อาจจะมีบ้างนะใครอาจจะยังไม่เจอ ยังไม่เจออะไรนะคะก็อาจจะแข็งแรงอาจจะเข้มแข็งอยู่แต่คนที่อาจจะเคยเจอเหตุการณ์หรือว่าจิตใจอ่อนไหวหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะมีบ้างนะคะ อย่างแล้วแต่คนว่าจะเข้าหาความเชื่อแบบไหนนะคะ อย่างการก็ เคยนะตอนอยู่ไทยก็จะมีความเชื่อแบบบ้านเรานั่นแหละก็คือไปวัดไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าไม่เคยไปวัดนะตอนอยู่ที่การอยู่ที่ ไทยการก็ไปวัดไปปฏิบัติธรรมอะไรอย่างงี้นะ เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ไม่เคยเข้าวัดนะการเคยเข้าวัดแบบ บ้านเรานะคะก็ไป เขาเรียกอะไรปฏิบัติธรรมเดินจงกรมอะไรอย่างเงี้ยก็เคยทำมาแล้วหมดเคยทำมาแล้วค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบไปวัดพวกสวยๆอะนะไม่ใช่ว่าไปแบบทำบุญอะไรเงี้ยทำบุญก็นิดหน่อยนะคะค่าน้ำค่าไฟค่า อะไรบำรุง อะไรนะบำรุง วัดอะไรประมาณนี้นะคะก็ทำไปแต่ก็ไม่ได้ว่าทำมากมายเพื่อที่จะได้ไปแบบนะเอา ให้มีผลกลับมาอะไรไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะแต่ว่าการชอบไปวัดเพราะว่าการชอบสถาปัตยกรรมของ วัดนะคะของ ไม่ว่าจะเป็นวัดไทยวัด พม่าวัดคือชอบเป็นคนที่ชอบสถาปัตยกรรมอะนะคะ อย่างเป็นทางยุโรปอะไรก็จะชอบตึกชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเป็นคนชอบดูอะไรแบบนั้นนอกจากธรรมชาติแล้วการก็ชอบสถาปัตยกรรมด้วยนะคะอาจจะเป็นติดมาจากทางพ่ออาจจะมีเชื้อ DNA มาจากพ่อเนาะเพราะว่าพ่อเขาเป็นคนสร้างวัดสร้างอะไรแบบนี้นะ นะคะเป็นช่างคล้ายๆอาจารย์เฉลิมชัยอะนะแต่ว่าแกไม่ได้ดังเหมือนอาจารย์เฉลิมชัยอะนะคือแต่ว่าเป็นศิษย์เก่าเพาะช่างเหมือนกันนะพ่อการก็จบจากเพาะช่างที่กรุงเทพอะนะ นั่นแหละก็มีความชอบสถาปัตยกรรมต่างๆศิลปะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นแหละค่ะก็เลยชอบไปวัดค่ะไปถ่ายรูปแชะแชะแชะอะไรอย่างงี้นะคะ ส่วนมาที่ญี่ปุ่นเนี่ยการก็ ชอบนะอย่างที่บอกว่าการเป็นคนที่ชอบสถาปัตยกรรมเพราะฉะนั้นการก็เลยชอบไป ชินโตนะคะไปอะไรศาลเจ้าไป ชอบอะไรแบบนี้เป็นพิเศษ นะคะสังเกตนะคะ ชอบประวัติศาสตร์ไหมก็มีความชอบอยู่บ้างแต่น่าจะเป็นคนที่ชอบแบบสถาปัตยกรรมอาจจะรวมๆนั่นแหละค่ะแต่ก็เรื่องประวัติศาสตร์อะไรก็จะจำไม่ค่อยได้หรอกค่ะแต่อ่านมาแล้วก็ผ่านไปแต่ก็มีความสนใจอยู่ค่ะ นะแล้วก็ชอบธรรมชาตินะคะ นั่นแหละค่ะ ก็มาเล่าให้ฟัง นานๆจะมาเจอกัน บ้างค่ะอันนี้หนีลงมา นั่งพักตรงนี้โอ้พอดีเลย น่าหาเบนโตะหาอะไรมานั่งนอนเพื่อนดู เนี่ยวิว ค่ะนั่งสบายเลย หน้าหนาวมาได้ไหมเนี่ยหิมะเต็ม ค่ะ โอเค กลับแล้วเนาะพามานั่งเมาส์มอยวันนี้อากาศร้อนนะคะ แต่ถ้าเรานั่งอยู่ในร่มแบบนี้ก็ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่นะ คือถ้าเรามาเดินเล่น ชมวิวถ่ายรูปหรือว่าอะไรนะ ไปเดินป่าเดินอะไรนะ ขับมอไซค์อะนะแบบนั้นสนุกค่ะ แต่ถ้าเราทำงานเกี่ยวข้าวหรืออะไรเงี้ยมันก็จะร้อนหน่อยนะคะ โอเค คลิปนี้บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าไม่รู้เมื่อไหร่นะคะ โอเคจ้า